สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ ตลาดโคกระบือศรีธาตุนะครับ ผมควายกำลังเข่านะครับ เดี๋ยวนี้ราคาควายกำลังปรับขึ้นนะครับ ผม กระแสกำลังมาเด้อครับ ผมผู้ใดที่มีควายนะครับ ผม ราคาควายกำลังขึ้นนะครับ ผมดีใจน้ำเกษตรกรนะครับเวียดนามซื้อราคาแข็งขึ้นกว่าเก่าแล้วครับ ผม นี่ครับ คือเดี๋ยวนี้ก็ ลงรถนี่คือ ฉีดสีสเปรย์หมดเลยครับผม มีสีสเปรย์หมดเลยนี่ครับผมบรรยากาศรอบนอก ครับผม ทุกโตครับ นี่ด้านหลังครับ มีสีสเปรย์หมดเลยนะครับผม ทุกโตครับ ราคากำลังดีนะครับ ราคากำลังดี ผู้ใดมีงัวมีควายก็ สามารถปล่อยได้ครับช่วงนี้ครับผม ราคากำลังขึ้นครับผม ขาดตลาดครับผมควายขาดตลาดครับ รอบๆครับ บรรยากาศละ